หัวชบาเริง
ครับตอนนี้ก็ทดสอบที่หน้าบ้านผมเองครับ แสงสว่างมากเลยครับ ถ้าพี่น้องเรานะครับมี งานมีการอยากให้เราช่วยนะครับ แสงสีเสียงนะครับเรายินดีรับใช้นะครับ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรนะครับ อ้าว เปลี่ยนสีก็ได้ด้วย สวยงามมากครับ ดูครับ นี่ครับ สวยมากครับ สายที่ท่านเห็นนะครับเป็นเพียงสายไฟที่ใช้ทดสอบนะครับสายไฟ ลากไปที่ตัวส่งนะครับ ครับ ครับ มีเฉพาะสายไฟทางที่เป็นสายนะครับ ครับ ใช้ตัวนี้ครับ ชี้หนะครับตัวไหนครับชี้นะครับเห็นไหมครับตัวนี้ตัวส่งนะครับ สุดยอดจริงๆเลยครับ
นี่คมกว่าในเบส
ครับนี่ครับ คุ้มจริงๆครับตัวนี้ครับ230สวยงามมากครับ โอ้โหสวยจริงๆเลยครับ ยอมรับว่าสวยจริงๆครับสวยจริงๆครับ นี่นางแบบเราอยู่ไหนนางแบบนี่ไหม หานางแบบหน่อยครับ <laughs> สวยมากครับสวยมาก นี่ฮะ เรายินดีรับใช้นะครับ เจ้าภาพท่านไหนนะครับ อยากให้เราจัดการเรื่องระบบแสงสีเสียงนะครับ คุณภาพนะครับ ก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทรกันแล้วกันนะครับ เรามีทุกอย่างนะครับ